คันนี้ Dahon นะ Dahon Jetstream น่าจะเป็นตัวลุยของเขานะฮะอลูมิเนียม 7,500 นะฮะ 7,500 นี่นะฮะ เบอร์นะเบอร์อลูมิเนียมเนาะ คันนี้นะฮะ เป็นจักรยานพับนะฮะจักรยานพับแต่ว่าน่าจะเป็นตัวลุยแหละเนี่ย Dahon มีโช้คหน้านะโช้คหน้าเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นเดือยอย่างนี้เลยนะฮะ เดือยอย่างนี้ นี่นะฮะ นี่เบรกหลังนะฮะ โช้คหน้า เป็นเดือย เข้ามากลางอย่างนี้เลยนะที่เคยเห็นนะฮะ เนี่ยโยกหมุนตรงนี้นะฮะ คงจะหมุนตรงนี้120นะฮะ ของค่าย Dahon นะฮะรถพับเนาะ แล้วก็ข้างหลังก็มีโช้คนะฮะนี่โช้คหลัง นี่นะฮะ สุดยอด นี่นะแล้วก็เกียร์ดุมของสแลมด้วยนะฮะสแลม นี่นะฮะ เกียร์ดุมของสแลมนะกี่ speed เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 speed นะฮะสแลม อะไรเนี่ย dual นะฮะ dual lift dual drive dual drive 2นะฮะ dual drive 2เนาะ นี่นะฮะ ยางเป็น Kinetic นะฮะ เยอรมันนะฮะ ขอบล้อนะ Kinetic เลย น่าใช้นะฮะ แล้วเบาะดูดิ เบาะทรงนี้เลยนะ เบาะแต่งเลยนะโอ้โหนี่คันนี้ สวยนะฮะสวยมาก อยู่ที่ Land Bike นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างบางคันเท่านั้นนะยังมีอีกหลายคันนะ รถดีๆสวยๆเงี้ยอีกหลายคันเลยนะฮะเต็มร้านเลย นะมาลงทุกเดือนเลยนะฮะทุก week ประมาณ อาทิตย์เว้นอาทิตย์ได้เลยนะฮะเดือนหนึ่ง2รอบเลยนะลงแล้วก็มีพ่อค้ามารับไปนะฮะ ขายดีมากนะทั้งปลีกทั้งส่งเลยนะอันนี้เป็น RM นะฮะ700 7,500มันอลูมิเนียมเบอร์ 7,500 สูงมากนะฮะ นี่คันนี้ขาไก่ RM นะฮะ นี่นะฮะรถที่มาลงใหม่นะ ก็ตรงนี้นะฮะยังไม่ได้จัดเลยนะเพิ่งลงเมื่อเช้าเลยนะฮะ ตอนตี 5นี่เอง เต็มเลยนะฮะ300กว่าคัน เยอะมากนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจัดเบาะนะฮะแมทเบาะกันอยู่นะฮะ ว่าเบาะคันไหนคันไหนเนาะ นี่ฮะ เยอะมากเลย นี่ฮะเขาจัดเบาะกันอยู่นะฮะเบาะก็เขาจะแยกเบาะมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เรามาเลือกใส่เอานะฮะก็คือเจ้าหน้าที่เขารู้นะว่าเบาะของรถไหนรถไหนเขาอยู่กับรถมาเยอะนะฮะ ชำนาญเนาะ เขาเลยจะรู้ว่าจะเอาเบาะคันไหนใส่ยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ เต็มเลย เยอะมากนะฮะ โอ้มาเป็นกระบะกระบะเลยนะ เดี๋ยวบอก300กว่าคันเลยนะวันนี้ใครที่สนใจมาดูได้นะเดี๋ยวผมปักแผนที่นะฮะเบอร์โทรติดต่างๆติดต่อใครอยากมาเป็นลูกค้ามาดิวด้วยได้เลยนะ มีจักรยานทุกประเภทเลยนะฮะ มารับที่นี่ได้เลยนะไม่ต้องไปไกลนะฮะไม่ต้องไปสั่งเองที่เมืองนอก นะฮะทำ ต้องดิวต้องอะไรอย่างนี้มาที่นี่เลยเปิดบิลง่ายๆ5คันนะฮะได้ส่วนลดแล้วนะฮะเป็นราคาส่งไปเลย นี่นะฮะ Land Bike นะฮะ มีเป็นพันคันเลยนะฮะหลายๆพันคันเลยแหละนะ มาลงทีนึงแต่ละทีนะฮะพ่อค้าก็จะเนี่ยใส่รถอย่างนี้นะฮะ ใส่กระบะมาขนไปทีละเป็น10คันเลยนะฮะ10-20 คัน แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะจะเอาไปกี่คัน <laughs> นะ นี่นะมีหมดนะฮะ เสือหมอบเสือภูเขาไฮบริดวินเทจมีครบนะฮะ